ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้น บทที่ ยี่สิบหก ตอนบทกวีในสวนดอกเหมย เจียหุยขมวดคิ้วเตะสาวใช้ไปทีหนึ่ง ระวังให้ดี อย่าได้มีครั้งต่อไปเชียว สาวใช้โขกศีรษะติดติดกัน ใบหน้าซีดขาว คุณหนูอย่าได้โกรธไป วันหน้าบ่าวจะสำรวมกิริยาวาจาเจ้าค่ะ เจียหุยไม่ยอมเลิกรา สั่งสอนนางไปอีกหนึ่งยก จึงค่อยพาสาวใช้ออกจากเรือนด้านหลังไป เจิ้งชิงฮันเดินออกมาจากหลังเสา นางหวนนึกถึงเจียอี้ นายน้อยรองแห่งจวนสกุลเจีย เขาช่างเป็นคนที่มีคุณธรรม สมกับชื่อของเขายิ่งนัก เจียอี้เป็นทหารกองหน้าผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของเหลิ่งเอ้า และเป็นสหายที่ดีของเหลิ่งสยา บุตรชายคนที่สามของสกุลเหลิ่ง เขามักจะมาเป็นแขกที่เรือนของสกุลเหลิ่งบ่อยๆ เหลิ่งเอ้าเคยมีความคิดจะยกบุตรสาวให้แต่งกับเจียอี้ เพียงแต่เหลิ่งหูหยินไม่ยินยอม แม้เจียอี้จะมีอุปนิสัยซื่อตรง รอจนสั่งสมผลงานรบขึ้นมาได้ วันหน้าจะต้องโดดเด่นเหนือผู้อื่นขั้นหนึ่งแน่ แต่บุตรสาวแต่งออกไป ไหนเลยจะเป็นแค่การแต่งให้กับคนผู้เดียว ต่อให้เจียอี้ดีเพียงใด เหลิ่งหูหยินก็นึกถึงเจียเจิน บุตรชายคนโตที่ไร้กฎระเบียบ นึกถึงเจียซิง ที่ปกป้องบุตรชายคนโตจนเกินเหตุ หากบุตรสาวแต่งเข้าจวนตระกูลเจีย แม้จะมีเจียอี้ คุ้มครอง มีผู้อาวุโส และพี่ชายเช่นนี้ ไม่รู้ว่าจะต้องพบกับความเดือดเนื้อร้อนใจมากเท่าไหร่ มาคิดดูในยามนี้ ท่านแม่ช่างมองการไกลได้อย่างดียิ่ง มูลหนูหนึ่งก้อน ตกลงไปในชามโจ๊กไม่น่ากลัว แต่ที่น่ากลัวก็คือโจ๊กหนึ่งเมล็ด ตกลงไปในรังหนู เจิงชิงฮั่นถอนหายใจ คิดจะเดินกลับไปยังโถงบุปผา แต่เมื่อครู่มัวแต่สนใจสะกดรอยตามเจียหุย จึงจดจำเส้นทางกลับไม่ค่อยได้ เรือนพักหานซานช่างใหญ่โตนัก เดินตัดสลับกันไปมา นางได้แต่สงสัยความจำอันเลือนลาง คลำทางหาไปเรื่อยเปื่อย ทันใดนั้นทางเบื้องหน้า พลันเปิดโล่ง ต้นเหมยแผ่กิ่งก้าน ระไปบนราวระเบียงหยก ศาลาพักมีม่านคลุมล้อมรอบ นักร่ำสุรา กลุ่มหนึ่งกำลังหัวเราะพูดคุยยิ้มแย้มกันอยู่ เจิงชิงฮั่นยืนนิ่ง อยู่ใต้ต้นกิ่งเหมย ขณะที่กำลังคิดจะลอบย่องหนีไป โดยไม่ให้เกิดเสียง ใบหน้าสง่างามล้ำเลิศ หนึ่งก็โผล่ออกมาจากศาลา มุมปากยกยิ้มชั่วร้าย กำลังขาดคนเพิ่มความสำราญพอดี ในเมื่อเจ้ามาแล้วก็มาร่ายรำสักนิด ขับร้องเพลงสักหน่อย รีบขึ้นมาข้างบนเร็วเข้า นางทำเป็นไม่ได้ยิน หมุนกายเดินต่อไปข้างหน้า รอยยิ้มชั่วร้าย เปลี่ยนเป็นเสียงตะคอก ดังอยู่ด้านหลังของนาง เจ้าหูหนวกหรือ กล้านัก ก็ลองเดินต่อไปอีกก้าวสิ เรียกว่ากลัวสิ่งใดก็พบสิ่งนั้นจริงๆ พบกับจอมมารสังหารคนของหลงจินอีกแล้ว เจิงชิงฮัน ถอยเท้าที่กำลังจะย่างไปข้างหน้า เงยหน้าขึ้นพลางยอบกายคารวะ เซียวโหเยี่ยมีเรื่องใดต้องการจะกำชับหรือ เขาเค้นเสียงออกมาสองคำ มานี่ บนศาลามีคนโผล่หน้าออกมาอีกคน ใบหน้ากลมแป้น มุมปากยกยิ้มโค้งเกินเหตุ ผิวปากเอ่ยเกี้ยวพา ใต้ล่ามีสตรีหนึ่งพึงบังเกิด งามล้ำเลิศดุจเทพธิดาบึงน้ำหนาว อาภรณ์พลิ้วพัก กระจ่างหยกสกาว ใต้เหมยพราวเสน่ห์แท้ ไร้ใดเทียม คำพูดของเขาก่อให้เกิดเสียงเซ็งแซ่ขึ้น ราวระเบียงศาลามีใบหน้าคนสองคนโผล่ออกมา หนึ่งในนั้นถามขึ้นด้วยความประหลาดใจ ญาติผู้น้อง เหตุใดเป็นเจ้าเล่า มองตามเสียงเรียกขึ้นไป พบว่าเป็นเหลียนเฉิง คล้ายกับคนจมน้ำ พบไม้ลอยมาให้เกาะ เจิ้งชิงฮั่นรีบเอ่ย พี่เหลียนเฉิง ข้าหลงทาง นิ้วกลางเรียวยาวของเหลียนเฉิง เกี่ยวกาสุราสีเขียวมรกตไว้กาหนึ่ง เดินลงมาจากศาลา ใบหน้าประดับรอยยิ้มอ่อนโยน เหตุใดทุกครั้งที่พบหน้า เจ้าต้องรอให้คนมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ด้วย เจิงชิงฮั่นก้มศีรษะงึมงำ ผู้ใดใช้ให้ข้าโชคร้ายกันเล่า ไม่นับว่าโชคร้าย บังเอิญข้าอยู่ด้วยพอดี เหลียนเฉิงเก็บรอยยิ้ม หันมาโบกมือทางศาลา รอข้าพาญาติผู้น้องกลับไปส่งโถงชมบุปผา ค่อยมาร่ำสุรา สนทนากับท่านต่อ หยุดอยู่กับที่ หลงจินพิงเสา สีหน้าอึมครึมดุจเมฆหมอก ใครอนุญาตให้พวกเจ้าไปได้ เหลียนเฉิงไม่สนใจเขา ใบหน้าแผ่ความสง่าผ่าเผย พวกเราอยากไปย่อมไปได้ เสี่ยวโหเยี่ยจะบังคับให้พวกเราอยู่ มีเหตุผลใดหรือไม่ ใบหน้าของหลงจินพลันเปลี่ยนสี เขาอยากรั้งคนไว้ ต้องมีเหตุผลด้วยหรือ ขณะที่กำลังจะบันดาลโทสะ บุรุษผู้หนึ่งก็มายืนอยู่ด้านหลังของเขา หันไปพูดกับเหลียนเฉิง เจ้าปีศาจสุรา จะไปก็เอากาสุรากลับมาคืนก่อน เหลียนเฉิงยิ้มตาหยี คนผู้นี้ก็คือซูเชอร์ แห่งหน่วยองครักษ์เสื้อทอง พี่น้องร่วมสาบานของหลงจินหรือ เจิงชิงฮั่นกวาดตามองเขาแวบหนึ่งเขาสูงใหญ่ราวเจ็ดฉือสวมชุดยาวสีฟ้าประดับลวดลายสีดำผิวสีทองแดงคิ้วยาวเฉียงขึ้นจดจรผมกิริยาท่าทางสุขุมมั่นคงเป็นผู้ใหญ่สู่เชอกล่าวอย่างมีมารยาทยิ่งญาติผู้น้องของพี่เหลียนจะต้องเป็นบุตรสาวสายตรงของจวนอัครเสนาบดีคุณหนูเจิ้งเป็นแน่ ช่างเป็นบุญวาสนานักที่ทำให้คุณหนูมาเรือนด้านหลังได้ มิซูขึ้นมานั่งข้างบนศาลาด้วยกันสิเจิงชิงฮั่นคิดจะปฏิเสธสู่เชอกลับเอ่ยต่อแขกของเรือนพักหานซานต่างเป็นบุรุษเปิดเผยมีเกียรติคุณหนูไม่จำเป็นต้องกังวลถึงธรรมเนียมระหว่างชายหญิงให้มาก ท่านมีพี่เหลียนอยู่เป็นเพื่อนมีค่ารับประกันไม่มีทางทำลายชื่อเสียงของท่านได้เหลียนเฉิงน้ำเสียงไม่แยแส เท้าก็อยู่ที่ตัวของญาติผู้น้องข้านางอยากไปที่ไหนก็ไปแต่เท้าซูยกเหตุผลมากมายมารั้งตัวนางก็ไม่แน่ว่าจะสำเร็จ หลงจินแค่นเสียงเยาะสู่เชิดตบบ่าของหลงจินทีหนึ่งมองไปที่เจิ้งชิงฮั่นคุณหนูเจิ้งพี่เหลียนคิดแทนท่านทุกจุด ท่านก็ควรคิดแทนเขาบ้างเพิ่งดื่มสุราไปได้ครึ่งเดียวเขาก็จะสะบัดแขนเสื้อหนีไปเสียแล้วใหญ่ไม่ใช่เป็นการล่วงเกินเหล่าสหายทั้งหลายโดยเฉพาะเสี่ยวโหเยี่ยเขาเป็นคนที่เกลียดผู้ดื่มสุราไม่เก่งนัก ในคำพูดแฝงความในไว้นางอดเหลือบมองไปที่หลงจินไม่ได้ ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่สง่างามโดดเด่นที่สุด กลับซ่อนนิสัยผิดแปลก จากคนทั่วไปไว้นางเคยได้เห็นกับตาถึงท่าทางยามเขาสังหารคนตาไม่กระพริบถ้าหากเขาคิดแค้นเหลียนเฉิงขึ้นมาเช่นนั้นควรทำอย่างไรดีหมาป่าชั่วแว้งกัดเกรงว่าชีวิตจะตกอยู่ในอันตรายแล้วเมื่อคิดถึงจงจุดนี้หัวใจของเจิ้งชิงฮั่นก็เต้นแรงขึ้นแผ่นหลังเย็นวาบไปทั้งแถบนางยกยิ้มแต่เท้าสูพูดได้ถูกข้ารอพี่เหลียนเฉิงดื่มสุราเสร็จค่อยไปก็ยังไม่สายเหลียนเฉิงขมวดคิ้วสบตากับนางสายตาเต็มไปด้วยคำถามเจิ้งชิงฮั่นยิ้มยิ้มส่งสัญญาณบอกให้เขาวางใจเมื่อเข้ามานั่งที่โต๊ะในศาลานางกวาดสายตามองเพียงเล็กน้อยกลับพบคนคุ้นเคยผู้หนึ่ง แสงตะวันที่เพิ่งขึ้นหลังหิมะตกสาดกระทบร่างของบุรุษที่นั่งอยู่ตรงข้ามทำกลางแสงและเงาที่หมุนวนไปมายิ่งขับเน้นความสูงส่งเย็นชาของเขามากขึ้นนางสูดลมหายใจเข้าลึก นิ่งงันอยู่กับที่นั่งเหลียนเฉิงมองบุรุษผู้นั้นแวบหนึ่งก่อนถามขึ้นญาติผู้น้องรู้จักกับจือเพ่ยหรือเจิ้งชิงฮั่นหลบสายตาตอบอย่างประหม่าเคยพบหน้ากันหลายครั้ง จือเพยเป็นสหายร่วมงานข้าที่สำนักราชบัณฑิตวันนี้ถูกข้าลากตัวมาที่แท้ก็เป็นเช่นนี้มิน่ายามซ่งจือเพ่ยนั่งอยู่จึงดูไม่เข้ากับบรรยากาศรอบข้างยิ่งไม่กลมกลืนกับคุณชายเสเพลเหล่านี้ ขณะที่เจิ้งชิงฮั่น กำลังกระสับกระส่ายสู่เชอก็เดินมาหยุดเบื้องหน้านางแต่ท้าวทรงอายุเพียงสิบเจ็ดปีก็สอบผ่านเป็นจิ้นซื่อที่อายุน้อยที่สุดในเมืองหลวงพวกเรากำลังคิดจะแข่งความรู้ด้านบทประพันธ์กับเขาคุณหนูเจิ้งมาร่วมวงด้วยกันสิเจิ้งชิงฮั่นไร้คำพูดนอกจากตำราแพทย์นางเป็นคนที่กระทั่งท่องคัมภีร์เซี่ยวจิงก็ยังท่องไม่คล่องหมายเหตุค่ะ เป็นคัมภีร์กตัญญู คัมภีร์เซี่ยวจิงหรือคัมภีร์กตัญญูเป็นตำราสอนเรื่องความกตัญญูเป็นคัมภีร์สำคัญของลัทธิขงจื้อค่ะ กติกาการแข่งขันง่ายมากถามคนเลือกประโยคนึงมาจากตำราให้ความรู้ของผู้มีชื่อเสียงคนตอบต่อประโยคต่อไป สู่เชอเอ่ยถามใครจะเริ่มเป็นคนแรกข้าเองบุรุษผิวปากแต่งกลอนงี่เง่าเมื่อครู่เสนอตัวขึ้นเหลียนเฉิงดื่มสุราในจอกใช้น้ำเสียงล้อเลียนจึงลี่เจ้าใจกล้าจริงนะระวังจะแพ้จนกางเกงหลุดลุ่ยก็แล้วกันจึงลี่หันไปตอบเหลียนเฉิงด้วยสีหน้ายิ้มแย้มผู้น้อยไร้ความสามารถหากโชคดีชนะขึ้นมาขอให้คุณหนูเจิงมอบสุราให้จอกหนึ่งพูดยังไม่ทันจบจอกสุราของเหลียนเฉิงก็คว้างออกมา เจ้าแข่งขันกับจือเพย ชนะแล้วก็ขอสุราเขาดื่ม อย่ามาทำให้ข้าอารมณ์เสียจึงลี่ใบหน้าเผยแววทะขิดทะขวงใจก็แค่สุราจอกเดียวเท่านั้นจำเป็นต้องดุดันขึงขันถึงเพียงนี้ด้วยหรือเหลียนเฉิงเงื้อกาสุราสีเขียวมรกตในมือขึ้นทำท่าจะขว้างใส่เจิงลี่ตกใจจนถอยกรูดไปหลายก้าวไม่กล้าพูดให้มากอีกเลือกบทเซียนเหวิน จากคัมภีร์หลุนวีหมายเหตุค่ะบทเซียนเหวิน เป็นบทหนึ่งของคัมภีร์หลุนวีมีเนื้อหาเกี่ยวกับคุณธรรมที่วิญญูชนพึงมีใจความหลักก็คือคุณธรรมสำคัญว่าด้วยผลประโยชน์ หมายเหตุต่อไปค่ะ คัมภีร์หลุนวี หมายถึงเป็นตำราที่รวบรวมคำพูดรวมถึงการกระทำของขงจื้อและลูกศิษย์เป็นคัมภีร์สำคัญของลัทธิขงจื้อมีทั้งหมดยี่สิบเรื่องค่ะ มาทดสอบจือเพยซ่งจือเพยตอบได้คล่องแคล่วยิ่งกระทั่งซ่งจือเพยเลือกบทหนึ่งในคัมภีร์หลุนวีมาทดสอบเขาครึ่งค่อนวันผ่านไปเจิงลี่ ก็ยังนึกไม่ออกหันไปหาหลงจินส่งสัญญาณทางสายตาขอคำบอกใบเจิงชิงฮันแอบหัวเราะในใจเจิงลี่เป็นบุตรชายของเจิงเหรินกัวเจ้ากรมโยธาพี่ชายแท้ๆของเจิงหวินทั้งสามเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันมิน่าถึงคบหากันได้ดีล้วนเป็นคนหัวขี้เลื่อยไม่มีความรู้ความสามารถกันทั้งนั้นสูเชอที่อยู่ไกลๆขอให้ซ่งจือเพยออกหัวข้อโต้กันหลังจากผ่านการตอบโต้ไปได้สักพักก็พ่ายแพ้ในที่สุดเหลียนเฉิงโน้มตัวมาใกล้ กดเสียงต่ำลงทนอีกสักเล็กน้อยจัดการเรื่องตรงหน้าเสร็จแล้วข้าจะพาเจ้าไปเจิงชิงฮั่นทำเพียงยิ้มยิ้มท่าทางพูดจาของคนทั้งสองตกอยู่ในสายตาของหลงจินทั้งหมดเขาผุดลุกขึ้นชี้ไปที่เจิงชิงฮั่นเจ้ามาแข่งกับซ่งจือเพยหากแข่งแพ้ก็ส่งตัวถังเจ้ามาให้ข้าเจิงชิงฮั่นนิ่งงันไปตรึกตรองครู่หนึ่ง ท่านถังเพียงช่วยข้าจัดการทรัพย์สินส่วนตัวไม่ใช่บ่าวไพร่ในเรือนไม่ใช่คนที่ข้าคิดจะมอบก็มอบให้ท่านเจ้าช่วยชีวิตของเขาครั้งหนึ่งไม่ต้องสงสัยว่าเขาต้องเชื่อฟังคำพูดของเจ้าแน่ เจิงชิงฮั่นไม่พอใจเสี่ยวหัวเยี่ย ช่างบังคับคนให้ทำเรื่องที่ไม่อยากทำเสียจริงดวงตาของหลงจินมีเปลวไฟลุกโชนเจ้าไม่ต้องลำบากใจไม่มอบตัวเขาให้ข้าก็ได้เจ้าก็ใช้ตัวของเจ้าพนันแทนเจิงชิงฮั่นยกมุมปากความอดทนค่อยๆหมดไปทีละน้อยเสี่ยวโหเยี่ยข้าพนันด้วยตัวข้าท่านจะใช้อะไรมาพนันกับข้าริมฝีปากของหลงจิน เผยอน้อยๆเขาไม่กล้าเชื่ออยู่บ้าง ว่าบนโลกนี้จะมีคนกล้าพนันและกล้าต่อรองกับเขาดวงตาเฉียบคมมุ่งร้ายของเขาเข้มขึ้นเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจเจ้าอยากได้อะไรก็เอ่ยปากได้เต็มที่เจิงชิงฮั่นรอคำพูดนี้ของเขาอยู่รูม่านตาของนางหดเล็กลงหากข้าชนะนับจากนี้ไปน้ำบ่อไม่ยุ่งน้ำคลองขอให้ท่านวางมืออันสูงส่งจากคนข้างกายของข้าด้วยหลงจินกระชากเสียงถามอะไรที่เรียกว่าคนข้างกายของเจ้าใครบ้างที่เป็นคนข้างกายข้าหมายถึงถังเจ้าได้คำพูดของท่านเชื่อถือได้หรือไม่ข้าเป็นถึงเสี่ยวโหเยี่ยแห่งหนานฮัว ไม่มีทางกลับคำเจิงชิงฮันหันไปหาซ่งจือเพย น้ำเสียงแผ่วเบาราบเรียบหากเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจแต่เท้าซ่งเชิญตั้งคำถามซ่งจือเพยไม่ลำเอียงเลือกเสียงต่างบทสุดท้ายจากคัมภีร์หลุนวี่มาทดสอบนางส่วนนี้เป็นบทที่ยากที่สุด ไม่ได้รับความสนใจจากผู้ศึกษาเท่าไหร่เจิงชิงฮั่นย่อมตอบไม่ได้ หมายเหตุค่ะ เสียงตังหรือบ้านเกิดเป็นบทหนึ่งของคัมภีร์หลุนวี มีเนื้อหาเกี่ยวกับอากัปกิริยาคำพูดคำจา การนุ่งห่มกินอยู่ เดินทางของขงจื้อ เยินยอว่าทุกอย่างที่ขงจื้อทำล้วนเหมาะสมดีงามค่ะ หลงจินเผยสีหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องท่าทางมั่นอกมั่นใจยิ่ง ถึงคราวเจิ้งชิงฮั่นตั้งหัวข้อบ้าง นางกล่าวอย่างไม่เร็วไม่ช้า ผู้ที่ชีพจรปกติแต่เลือดจาง ลมปราณพร่อง ได้ใช้เข็มเจาะเลือด เชิญใต้เท้าทรง กล่าวต่อ ทรงจือเพย มีสีหน้าจริงจัง มีความเคร่งขรึม เพิ่มมากขึ้น เขาคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนถามขึ้น มาจากคัมภีร์หวงตี้ ใช่หรือไม่ ไม่เสียแรงที่เป็นจิ้นซื่อที่อายุน้อยที่สุดของเมืองหลวง ช่างขยันศึกษาเสียจริง เพียงแต่น่าเสียดาย ต่อให้เขาฉลาดเพียงใด ครั้งนี้ก็ต้องถึงคราว ต้องพ่ายแพ้ ประโยคนี้มาจากคัมภีร์หวงตี้ ส่วนหลิงซู บทที่ สามสิบเก้า ว่าด้วย สรุปเรื่องเลือด หลิงซูมีตำราสืบทอดห้าฉบับ คือแบบหลิงซู จิ๋วจวน จิ๋วหลิง จิ๋วสวี และเจินจิง นอกจากนี้ตำราหลายฉบับได้สูญหายไปเกินกว่าครึ่ง เจิ้งชิงฮั่นไม่เชื่อว่าซ่งจือเพ่ยจะอ่านได้ครบทุกฉบับ ต่อให้อ่านครบหมด นางก็ไม่เชื่อว่า เขาจะท่องบทสรุปเรื่องเลือดออกมา ได้โดยไม่มีตกหล่นสักคำ เพราะว่าบทสรุปเรื่องเลือดบทนี้มีร้อยกว่าตัวอักษร นอกจากนี้ยังไม่มีการเว้นประโยค นอกจากคนที่เรียนวิชาแพทย์อย่างแตกฉานลึกซึ้งแล้ว คนอื่นไม่มีทางเข้าใจความหมาย ไม่ต้องพูดถึงจดจำเนื้อหาในนั้นได้ จบตอนที่ ยี่สิบหก ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้าสองสาม สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ดเก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสี่ สี่สี่ห้าห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ